คุณไม่ใช่เขมร
ไม่ใช่ครับ
แล้วรองเท้าเขาเรียกอะไร
สบายเตรียบ
อ้าว
เท่าที่ผมได้ยินเขมรเขาคุยกันน่ะ
โอ้แต่ไม่ใช่เขมร
ผมไม่ใช่ไม่รู้
อ๋อเอ๊ะพี่เลพุทธานี่เขาเรียกอะไรนะเขมรอะ
เตรีย ถ้าผมจำไม่ผิดเขมรคุยกันอย่างนี้
โอ้เอ๊ะแล้วอย่างส้มอะ
โกรย
ไม่ใช่เขมรใช่ไหม
ไม่ใช่ผมแค่รู้ไงพวกเรียนสูงไง
อ๋อ
เรียนมากรู้มาก
รู้มากครับ
แล้วถ้าอย่างงูนี่ล่ะ
พวก
พูดแค่นี้ต้องเรียกพวกมาด้วยเหรอ
พวกหมายถึงงู
อ๋อ
แปลว่างูที่เขมรเขาบอกผมมา
ครับผมแล้วถ้าท้องอ่ะ
เรียกว่าพวกเหมือนกัน
สองพวกเลย
เท่าที่ผมดูในไอ้อะไรนะบิดจรนิตอะไรนะ
ดิกชันนารี
อะไรไอ้
นี่คุณไม่ใช่เขมรจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่
สมมุติถ้างูกัดท้อง
พวกจักพวก พวกจักพวก